สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึงนะคะ น้องหวึงสาวหวึงก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตร1มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่า วันสองวันน้องหวึงขอลงแค่2สูตรนะคะ พี่น้องจ๋าพักสายตานิดนึงนะคะ ลงแค่2สูตร คือสูตรมัดรวมแล้วก็สูตร1นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงเขียนวันที่ก่อนนะคะ จะได้เขียนตัวใหญ่ๆให้ด้วยเนาะ วันที่16 มิถุนายน 2564 นะคะพี่น้องจ๋า เขียนตัวใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่า FC บางท่านก็บอกว่าน้องวึงมองไม่เห็นตัวเล็กนะคะ น้องวึงจัดให้ใหญ่ๆเลยนะคะ อ่านออกปะเนาะพี่น้อง ตัวหนังสือค่อยก็ได้ฮานอยสูตร1นะคะ พี่น้องจ๋า น้องวึงจะลงแค่ฮานอยสูตรมัดรวม แล้วก็ฮานอยสูตร1นะคะ ช่วงพักสายตานะคะ พี่น้องจ๋า น้องวึงเริ่มจะแสบตา สายตาบดีแล้วพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตร1นะคะพี่น้องจ๋าก่อนไปชมมาฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะ คำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น มีสติในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเลขก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ พี่น้อง สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ FC เก่า FC ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้น้องหวึงอยู่ตลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้กันยาวๆเด้อพี่น้องจ๋า น้องหวึงก็จะได้มีกำลังแรงใจ ทำแนวทางออกมาแบ่งปันให้พี่น้องเรื่อยๆเนาะ มาดูฮานอยสูตร1นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยสูตร1มาดูชุดเด่นกันนะคะ ชุดเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดเด่นน้องหวึงก็จะให้ที่2กับ7นะคะ2กับ7มาดู2กันนะคะ ว่าจะให้อะไรบ้างนะคะ2ก็จะมี20นะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงเขียนตัวประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย21 23 28 29นะคะ เดี๋ยวเรามาดู7กันนะคะ7ก็จะมี70 72 73 74 79นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะ เน้นตัวที่ชอบให้นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะ อันนี้มีชุดกันนะคะ ชุดกันน้องหวึงก็จะให้ที่9นะคะพี่น้องจ๋าให้ที่9นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า ที่นำแนวทางมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะชอบตัวไหนก็ค่อยว่ากันนะคะพี่น้องจ๋าไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ เอาตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับด้วยนะคะพี่น้องจ๋า น้องหวึงทำไปตามสูตรคำนวณไปตามสูตรนะคะพี่น้องจ๋า มาดูชุดกันนะคะ ชุดกันน้องหวึงก็จะมี90นะคะ92 94 98นะคะพี่น้องจ๋า เราจะมาเน้นน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะ2นะคะพี่น้องจ๋า น้องหวึงชอบ23นะคะแล้วก็29นะคะพี่น้องจ๋า ส่วน7นะคะ70แล้วก็74นะคะพี่น้องจ๋า เผื่อมีใครชอบเหมือนน้องหวึงเนาะ แล้วก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าทำตามสูตรได้มาก็อยากนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเผื่อชอบเหมือนกันนะคะ สำหรับฮานอยสูตร1นะคะพี่น้องจ๋าของวันที่16มิถุนายน2564นะคะชุดเด่นน้องหวึงก็ให้ไปที่2กับ7นะคะ2ก็มี20 21 23 28 29นะคะพี่น้องจ๋า ส่วน7นะคะ7ก็จะมี70 72 73 74 79ค่ะ ส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าชุดกันมีชุดกันด้วยนะคะ4คู่นะคะพี่น้องจ๋าชุดกันน้องหวึงก็ให้ไปที่9นะคะ ก็จะมี90 92 94 98นะคะ เห็นชัดไหมคะ พยายามที่จะเขียนตัวใหญ่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเราเห็นชัดๆนะคะ เมื่อก่อนน้องว่าน้องบึงเขียนตัวเล็กน้องบึงก็เพิ่มขนาดขึ้นให้แล้วนะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋ามีตัวชอบก็ค่อยแวะมาชมก็ค่อยเลือกนะคะพี่น้องจ๋าเลือกเอาตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับด้วยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะเป็นกำลังใจ ให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังแรงใจทำคลิปทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวหวึงเอามาใกล้ๆนะคะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะช่วงนี้ก็ไปไหนมาไหนลำบากนะคะพี่น้องจ๋า ใส่แมสพกเจลด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะนำแนวทางมาแบ่งปันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ